สวัสดีครับผม วันนี้เอารถครอบครัวครับ Wave125i ตัว ปาวานนะปาวานสุดท้ายเนี่ยตัวนี้ ครับผมล้อแม็กสตาร์ทมือครับผม รถบ้านมือเดียว ข้อมูลทุกอย่างที่เราพูดไปนะครับรับรองข้อมูลถูกต้องนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องรับผิดชอบซื้อคืน 100% นะครับ คันนี้รถจดสิงหา61ครับผม รถบ้านมือเดียว เครื่องดีศูนย์ดี ขี่ปล่อยมือได้สบายตรวจสอบให้หมดแล้วครับ ไม่มีล้มไม่มีชนหนักมานะครับ รถปี61ริ้วรอยก็ไม่ค่อยมีนะมีนิดๆหน่อยๆมีสีอาจจะซีดนิดหนึ่งนะครับผม มือเดียวครับใช้รักษาอยู่ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับผม นี่ครับชุดสีให้ดูก็ไม่มีรอยล้มอะไรไม่มีนะครับมี ซีดนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย รถ7 ปีแล้วครับ เล่มเขียวชุดโอนครบหมดเลยนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้ภาษีต่อมาแล้วเป็น สิงหา69ครับผมต่อมาเรียบร้อย แล้ว ชุดหลังนี่ชุดสีหลังนี่มีรอยแตกนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ เราเอากาวติดให้เรียบร้อยครับ เบาะนี้หุ้มให้ใหม่ครับเบาะมาถึงขาดนะครับหุ้มให้ใหม่ โช้คเดิมไม่รั่วนะครับท่อเดิมโช้คเดิม ยางหลังนี่ก็ 70-80% เลยนะครับยังใหม่ๆอยู่นะครับ ซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผม ป้ายกทม.รถสวยไม่ช้ำนะครับไม่มีน้ำท่วมมานะครับช่วงนี้เห็นรถน้ำท่วมเยอะเลยนะครับ ซื้อก็ต้องดูดีๆนะครับ นี่ไม่มีนะครับดูให้หมดแล้ว โซ่สเตอร์ก็ยังดีนะครับ 70% ชุดสีด้านซ้ายนี่ก็ยังสวยอยู่เลยครับผม ใต้เบาะ สวยอยู่ครับไม่ช้ำครับเบาะหุ้มให้ใหม่สวยๆ ชุดสีด้านซ้ายนี่ก็ยัง สวยอยู่ โซ่ราวลิ้นอะไรก็เปลี่ยนให้หมดเรียบร้อยหมดเลยนะครับคันนี้แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับมาถึงเปลี่ยนให้หมด ใหม่หมดเรียบร้อยหมดเลย โซ่ราวลิ้นเปลี่ยนให้ใหม่ เดี๋ยวให้ดูไมล์นะครับ ไมล์ตอนนี้ 30,992ครับผม สตาร์ทมือทีเดียวติด ใช้จริงก็อาจจะมากกว่านี้หน่อยนะครับ แต่เครื่องดีศูนย์ดีแน่นอนตรวจสอบให้หมด คันนี้เปิดราคาขายที่ 35,500 บาทนะครับ สดได้ผ่อนได้ ต่างจังหวัดก็จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ เก็บเงินปลายทาง ใครสนใจก็โทรมานะครับ 085-1185995 ไม่ค่อยได้แชทนะครับโทรมาสอบถามเลยนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ครับขอบคุณ